การที่สงครามมันยืดเยื้อออกไปอย่างนี้เนี่ยด้านหนึ่งมันถูกมองว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตัวของเนทันยาฮูเอง แต่การยื้อสงครามออกไปในที่นี้เนี่ยมันก็มองกันสองมุม มุมหนึ่งเนี่ยทหารบางส่วนนะมองว่ามันไม่เป็นผลดีกับอิสราเอลนะมันจะทำให้อิสราเอลเนี่ยถูกโดดเดี่ยวเสียหาย แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมองว่าอิสราเอลเนี่ยมีนโยบายขยายดินแดนของอิสราเอลออกไปเรื่อยๆผ่านการทำสงครามเป็นนโยบายที่เรียกว่า Greater Israel การขยายสงครามออกไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นโอกาสในการที่จะทำตามนโยบายสิ่งที่กลุ่มฮามาสต้องการเนี่ยมันบรรลุวัตถุประสงค์นะตามเป้าหมายของเขาแล้วนะถ้าเรามองให้ดีเขาต้องการที่จะปาเลสไตน์เนี่ยเป็นที่รับรู้ของประชาคมโลกแล้วเราก็เห็นนะว่าวันนี้เนี่ยหลายประเทศแสดงตัวนะยอมรับรัฐปาเลสไตน์มากขึ้นหลายประเทศตัดความสัมพันธ์กับอิสราเอลฮามาสเองก็ยังไม่ยอมที่จะรับในข้อเสนอหยุดยิงของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าก็ยังมีบางประเด็นที่ฮามาสเนี่ยต้องการให้อิสราเอลเนี่ยถอนทหารออกไปในทันทีนะครับหรือหลักประกันว่าหลังจากนี้นะครับ จะมีการจัดตั้งมีกระบวนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมา
จากที่เราเห็นว่าสงครามมันค่อนข้างจะยืดเยื้อเนี่ยค่ะ ฝั่งอิสราเอลเองเขาได้อะไรจากการที่สงครามมันยืดเยื้อขนาดนี้อะค่ะ
คือผมมองเป็น สองส่วนแล้วกัน นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเลยเนี่ยการที่สงครามมันยืดเยื้อออกไปอย่างนี้เนี่ย นะฮะ ด้านหนึ่งนะครับมันถูกมองว่า เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อตัวของเนทันยาฮูเอง นะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่สงครามจบเนี่ย คดีเก่าๆของเขาก็จะถูก อะไรนะฮะ ดำเนินการถูกระงับไว้ด้วยกับเหตุผล ทางด้านสงคราม นะครับคดีความการพิจารณาต่างๆจึงถูก ระงับไว้ก่อนนะครับ และ ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะเขาก็จะต้องเผชิญกับ ข้อกล่าวหาใหม่ๆเพิ่มเติมในเรื่องของ ความล้มเหลวนะฮะในการ ป้องกันนะครับ ความปลอดภัยนะฮะทำให้ฮามาสเนี่ยสามารถที่จะบุกเข้ามาได้นะครับตรงเนี้ยมันก็จะนำไปสู่ส่งผลต่อ อนาคตทางการเมืองของ เนทันยาฮู ใช่ไหมฮะอันนี้คือเหตุผลของนายเนทันยาฮูที่นักวิเคราะห์มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ย ยื้อสงครามไป นะครับแต่การยื้อสงครามออกไปในที่นี้เนี่ย มันก็มองกัน สองมุมนะฮะมันก็มองกันสองมุม มุมหนึ่งเนี่ย ทหารบางส่วน นะมองว่ามันไม่เป็นผลดีกับอิสราเอล นะมันจะทำให้อิสราเอลเนี่ย ถูกโดดเดี่ยวเสียหายนะครับภาพลักษณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเขาก็มองแบบนี้แต่ อีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็ต้อง ยอมรับนะฮะว่า โลกอาหรับเนี่ยนะกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง เขา มองว่าอิสราเอลเนี่ย มี นโยบายนะครับ ขยายดินแดนของอิสราเอลออกไปเรื่อยๆ นะฮะผ่านการทำสงครามนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายที่เรียกว่า Greater Israel นะครับอิสราเอลที่ ยิ่งใหญ่หรือขยายพรมแดนออกไป นะฮะดังนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับในวันที่ 7 ตุลาปลายปีที่แล้วเนี่ย การขยายสงคราม ออกไปเรื่อยๆมันก็จะ เป็นโอกาสในการที่จะ ทำตามนโยบายตรงนี้ด้วย นะฮะ เนี่ยคือ เหตุผลนะครับว่าทำไมอิสราเอลถึงยื้อนะครับแล้วก็พยายามขยายสงครามออกไป นะฮะแต่ปัจจัยที่ทำให้อิสราเอลเนี่ย ขยายนะฮะสงครามออกไปอย่าง ไม่กลัวเกรงเนี่ยนะฮะผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากความมั่นใจ ว่า อย่างน้อยที่สุดอิสราเอล มีสหรัฐอเมริกา สนับสนุนอยู่ มีสหรัฐอเมริกาที่จะเข้ามาช่วยปกป้องอิสราเอล นะครับจำได้ใช่ไหมฮะตอนที่ อิหร่านเนี่ยโจมตีเข้าไปในอิสราเอล ถูกไหมครับไม่ได้เป็นการโจมตีตอบโต้ทันที นะแต่ว่าเป็นการ ประวิงเวลานะครับมาสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นจึงตอบโต้ มันทำให้ สหรัฐอเมริกาอังกฤษมีเวลา ในการที่จะ สร้างแนว ตั้งรับ นะครับสกัดขีปนาวุธที่จะยิงมาจากอิหร่านนะตรงเนี้ยอิสราเอลมั่นใจว่ายังไงยังไงสหรัฐอเมริกาก็จะต้องกระโดดเข้ามาปกป้องอิสราเอลนะครับวันนี้เนี่ยการที่จะ คำนวณบวกลบคูณหารแล้วไปเปิด สงครามนะครับ จุดไหนเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ว่า อาวุธของตัวเอง มีศักยานุภาพ ที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามมากแค่ไหนรุนแรงแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่าการประเมินนะฮะระบบป้องกัน ของตัวเองเนี่ยมีศักยภาพ มามากแค่ไหน นะซึ่งอิสราเอลผมคิดว่าอิสราเอลประเมินว่า
ค่ะ
ตัวเองมี ความสามารถ ในการตั้งรับ ขีปนาวุธที่จะ ยิงถล่มเข้ามานะฮะได้ระดับหนึ่งโดยความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกา โดยความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกา นะฮะจึงทำให้อิสราเอลอาจจะ มั่นใจนะฮะในการที่จะไปเปิดแนวรบกับ ฮิสบุลลอฮ์ต่อ นะครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วอย่างฝั่งฮามาสล่ะคะอาจารย์ในเมื่อสงครามมันยืดเยื้อขนาดนี้อิสราเอลเขาก็มีเหตุผลฝั่งนี้ที่อยากถ้ามันยืดเยื้อมันก็อาจจะมีเหตุผลประมาณนี้แต่ว่าอย่างฝั่งฮามาสอะค่ะถ้ามันยืดเยื้อต่อไปแบบนี้ฮามาสเขาได้อะไรจากการยืดเยื้อของสงครามคะอาจารย์
คือ วันนี้เนี่ย สิ่งที่กลุ่มฮามาสเขา ต้องการเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า
ค่ะ
มันบรรลุ วัตถุประสงค์ นะตามเป้าหมายของเขา แล้วระดับหนึ่ง นะถ้าเรามองให้ดี นะคือเขาต้องการที่จะ ทำให้ประเด็นปัญหา ปาเลสไตน์เนี่ยเป็นที่รับรู้ของ ประชาคมโลก นะฮะเป็นที่สนใจของ คนทั่วโลก นะฮะ แล้วเราก็เห็นนะว่าวันนี้เนี่ย หลายประเทศนะครับ แสดงตัวนะยอมรับรัฐปาเลสไตน์ มากขึ้น นะฮะ รวมทั้งชาติตะวันตกด้วย หลายประเทศตัดความสัมพันธ์กับ อิสราเอลอะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แถลงการของเขาตั้งแต่แรกๆนะฮะว่าการ ปะทุ นะขึ้นมาของการสู้รบครั้งนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นนะฮะ ของการนำไปสู่การ ปลดปล่อย นะฮะตัวเอง นะครับ เพื่อที่จะ ตั้งรัฐนะฮะหรือว่าทวงดินแดนปาเลสไตน์ ขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ยุติการปิดล้อมฉนวนกาซาที่มันดำเนิน นะ ซึ่งกลุ่มฮามาสมองว่าการที่ กาซาถูกปิดล้อมอย่างยาวนานเนี่ย มันคือการ ถูก ฆ่าอย่างช้าๆนะคือประชาชนในฉนวนกาซาเนี่ย นะก็จะล้มตายนะครับ ไปอย่างช้าๆด้วยกับนโยบายการปิดล้อมของ อิสราเอล นะฮะเรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องของ อะไรต่างๆนานาเนี่ย นะมันเป็นความตายที่เกิดขึ้นช้าๆนะดังนั้นแล้ว ฮามาสจึงต้องการให้ ประชาคมโลกเนี่ยนะครับหันมาสนใจ ที่เกิดขึ้นใน กาซา นะและการต่อสู้ครั้งนี้ปลายทางอย่างน้อยที่สุดเนี่ย นะผมคิดว่า สิ่งที่ฮามาสต้องการก็คือ มันจะต้องไม่กลับไป เป็นเหมือนเดิม นะอย่างน้อยกาซาจะต้อง ถูกอะไรฮะ ไม่ถูกปิดล้อม นะฮะ สามารถที่จะติดต่อกับ โลกภายนอกนะครับการขนส่ง อาหารอะไรต่างๆยาเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง กาซาได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ทางกลุ่มฮามาส ต้องการเนี่ยก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนตัว นักโทษ นะฮะหรือตัวประกันนะครับระหว่าง ชาว ปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลจับกุมไปก่อนหน้านี้หลายพันราย นะครับกับตัวประกันชาวอิสราเอล แต่วันนี้ ปรากฏว่ายอดของ คนที่ถูก จับกุมตัวเพิ่มเติม นะครับก็เพิ่มมากขึ้น ยอดคนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะดังนั้นมองในแง่หนึ่งเนี่ยฮามาส
ค่ะ
อาจจะ ต่อสู้ต่อกรกับอิสราเอลนะยืนระยะไปได้ นะครับยืนมา8 เดือนแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ต่อไปได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันเกิดความสูญเสียนะอย่าง มากมายทั้ง โครงสร้างนะฮะพื้นฐานในฉนวนกาซาตึกรามบ้านช่องเสียหายอยู่ไม่ได้กลายเป็นพื้นที่ที่ วิกฤตหนักนะครับไม่สามารถอาศัยอยู่ได้คนก็เสียชีวิตจำนวนมากคนก็บาดเจ็บจำนวนมากนะครับพิการทุพพลภาพอีกจำนวนมากหายตัวไปก็อีก นับไม่ถ้วน นะฮะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการ ต่อสู้เนี่ยนะฮะผมคิดว่า สิ่งที่ฮามาสต้องการเนี่ย นะครับส่วนหนึ่งมันก็ประสบความสำเร็จตามที่เขาต้องการไปแล้วนะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย ฮามาสต้องการที่จะหยุดยิง ถาวร นะครับโดยมีเงื่อนไข ให้อิสราเอลถอนกำลังทหารออกไป นะครับ แล้วก็ยุติการปิดล้อมนะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะทางอิสราเอลเองก็ไม่ยอม นะครับเงื่อนไขของอิสราเอลก็คือ จะจบสงครามนะต้องไม่มีกลุ่มฮามาสฮามาสจะต้องถูก กวาดล้างกำจัดออกไป นะครับมันก็เป็นเงื่อนไขที่ คุยกันยากต่อรองกันยากนะครับมันจึงทำให้ เหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยมันบานปลายมาจนถึง วันนี้ คือพูดง่ายๆว่า ฮามาสนะต้องการจะจบ นะครับแบบที่ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่หยุดยิงอย่างเดียว แต่จะต้องไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม นะกาซาต้องไม่ถูกปิดล้อม นะการผลักดันเรื่องรัฐปาเลสไตน์จะต้องเกิดขึ้นนะอิสราเอลจะต้องยุติการยึดครอง ปาเลสไตน์นั่นคือเป้าหมายของ ฮามาส ถูกไหมครับส่วนเป้าหมายของอิสราเอลก็คือ การนอกจากการกำจัดนะกลุ่มฮามาสแล้วเนี่ยก็ยังต้องการที่จะเข้าไปปกครองนะฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากที่ ถอนตัวออกมานะครับ10 กว่าปี นะฮะ นะเพราะฉะนั้น มันจึง ยังหาทางออกไม่ได้ นะครับหาทางออกไม่ได้ นะแล้ว กลุ่มฮิสบุลลอฮ์กลุ่มฮูซี่ นะครับก็ยังคงยืนยันว่าการสู้รบนะฮะยังคงจะดำเนินต่อไป จนกว่าที่จะมีการหยุดยิงในฉนวนกาซา ถ้าไม่หยุดยิง นะครับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ก็ไม่หยุดกลุ่มฮูซี่ก็ไม่หยุด นะที่จะ ปฏิบัติการนะ สู้รบนะครับ ใน พื้นที่ของตัวเองนะครับ
แล้วอาจารย์มองว่าถ้าเขายังไม่หยุดกันแบบนี้เนี่ยค่ะมันสงครามนี้มันจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหนคะในมุมของอาจารย์
คือผมคิดว่าทางกลุ่มฮามาสเนี่ยนะฮะ การสู้รบ ในครั้งนี้ปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ย พูดง่ายๆว่าดับเครื่องชน นะฮะดับเครื่องชนเพราะฉะนั้นมันก็จะ ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเขาจะไม่สามารถที่จะ สู้ได้นะครับ ส่วนทางกลุ่ม ฮิสบุลลอฮ์นะฮะกลุ่มฮูซี่เนี่ย นะครับ ก็ยังคงที่จะ เดินหน้านะปฏิบัติการ นะครับอย่าง ไม่ลดละ นะครับเช่นเดียวกันนะทางอิสราเอลก็คงจะไม่หยุด ถูกไหมครับมันก็จะ ไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆ นะครับแต่ เงื่อนไขที่ผมคิดว่าสำคัญเนี่ยนะฮะ ที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยมัน เบาบางหรือว่าคลี่คลายระดับหนึ่งเนี่ย นะฮะอาจจะต้องมาจาก สหรัฐอเมริกา ในการกดดัน อิสราเอลมากขึ้น นะครับในการกดดันอิสราเอลมากขึ้น นะฮะแต่ก็อย่างที่ผมเรียนว่า พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับ อิสราเอลก็ไม่ได้ฟังสหรัฐอเมริกาเพราะยังเชื่อมั่น ใน กลุ่มนะล็อบบี้ยิสต์ว่า จะสามารถกำหนดการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาที่ ยังคงให้การสนับสนุนอิสราเอลต่อไป นะอิสราเอลมีความมั่นใจตรงนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อิสราเอลประเมินแล้วว่าเฮ้ย อเมริกานะฮะ ยุติการสนับสนุนอิสราเอลแน่นอน อย่างเงี้ยนะมันอาจจะนำไปสู่การลดท่าทีนะครับ ของอิสราเอลลงนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะต้องมาดูว่า ทาง โลกอาหรับนะกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางเนี่ย นะวันนี้ต้องยอมรับว่า แม้จะไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนที่ผ่านมานะก็คือไม่ได้ ยอมตามนโยบายของสหรัฐอเมริกา นะครับไม่ให้สหรัฐอเมริกา และพันธมิตรเนี่ยใช้ฐานทัพ นะที่มีในประเทศของตัวเองเนี่ย เคลื่อนไหวนะในการสนับสนุนอิสราเอลในครั้งนี้ นะครับแต่ มาตรการที่ กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับ มีต่อ อิสราเอลในการกดดันอิสราเอลเนี่ยก็ยังคงถือว่า เบาบาง ยังไม่เข้มข้นมากพอ นะครับอาจจะด้วยกับ ยังคง ถูกกดดันนะฮะจาก สหรัฐอเมริกานะฮะในการที่จะ ยกระดับการ กดดันหรือแม้แต่ คว่ำบาตรอิสราเอล ใช่ไหมฮะคือถ้าอาหรับหลายประเทศนะฮะ มีจุดยืนที่ แข็งก้าวกว่านี้ นะครับในการที่จะกดดัน อิสราเอลนะครับ ก็อาจจะ เป็นไปได้ว่า อิสราเอลนะฮะจะต้อง เปลี่ยนท่าที นะฮะเปลี่ยนท่าทีนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น นะครับ
ดูเหมือนสงครามมันไปค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะยืดเยื้อนานพอสมควรเลยทีนี้ ทั้งสองฝั่งจากที่ฟังที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเขาก็ต่างมีเหตุผลแล้วก็ต่าง มีสิ่งที่ได้และเสียจากการ ยืดเยื้อของสงคราม ทีนี้อีกเรื่องนึงสำคัญคือเรื่องของชีวิตของพลเรือนที่เสียไปเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าทั้งฝั่งอิสราเอลหรือว่าฝั่งฮามาสเองก็ตามเนี่ยค่ะเขาได้ตระหนักถึงประเด็นนี้บ้างหรือเปล่าหรือว่าทำไมเขาถึงยังคงยืดเยื้อสงครามนี้ต่อไปทั้งๆที่ก็มีหลายคนที่ต้องสูญเสียจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับคือ ทางฝั่งของ อิสราเอลเนี่ย นะฮะ หนึ่งนะครับ ถ้าเราไปดู ท่าทีนะฮะของ กลุ่มการเมืองขวาจัดขวาตกขอบเนี่ย นะเขาค่อนข้างที่จะ เน้นนะให้ รัฐบาลให้กองทัพเนี่ย ปฏิบัติการอย่างหนัก นะครับ ในฉนวนกาซา นะครับอย่างรุนแรงที่สุด นะฮะ แต่ในภาพที่สื่อออกมาก็ จะพยายามบอกว่า ได้ระมัดระวังนะไม่ให้เกิดผลกระทบกับพลเรือนแล้วอะไรต่างๆนานานะครับแต่เราก็เห็นนะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในการโจมตี แต่ละครั้งเนี่ยมันสูงมากนะครับล่าสุดก็มีการโจมตีเข้าไป ในโรงเรียน นะในโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ความคิดนะในการปฏิบัติการนะโดยที่ไม่ได้ คำนึงถึง ชีวิตของพลเรือนเนี่ย นะผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันก็มาจาก การ ผลักดันนะครับของ กลุ่มนะการเมืองขวาตกขอบที่ร่วมรัฐบาลกับ เนทันยาฮูนะอยู่ในขณะนี้ นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับทางกลุ่ม ฮามาสเนี่ย ก็ ในแถลงการของเขาเนี่ย นะครับก็พยายามเรียกร้องให้ประชาคม ระหว่างประเทศเนี่ย หยุดยั้ง อิสราเอลนะฮะไม่ให้โจมตีพลเรือนนะครับหรือแม้แต่การใช้ วิธีการ ปิดกั้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอาหารต่างๆที่จะเข้าไปในฉนวนกาซาแล้วทำให้เกิดภาวะนะครับ อดอาหารนะฮะ การขาดสารอาหารจน ทยอยกันเสียชีวิตเนี่ยนะครับฮามาสมีความกังวล ตรงนี้ว่า พลเมืองในฉนวนกาซาเนี่ยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก นะครับเป็นจำนวนมากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การต่อสู้ของกลุ่มฮามาสเนี่ยก็ยังคง เกิดขึ้นนะครับอย่าง
ค่ะ
ต่อเนื่อง นะฮะฮามาสเองก็ยังไม่ยอมที่จะ รับนะครับใน ข้อเสนอหยุดยิง ของสหรัฐอเมริกานะฮะจริงๆฮามาสเนี่ย ก็แสดงความยินดีนะครับต่อ แนวทางของ คณะมนตรีสหประชาชาตินะครับที่กำหนด นะครับขั้นตอนที่จะนำไปสู่การหยุดยิง ถาวรเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังมี บางประเด็นที่ฮามาสเนี่ยต้องการที่จะ แก้ไขนะครับ บ้างนะฮะอย่างเช่น ต้องการให้อิสราเอลเนี่ยถอนทหารออกไปในทันทีนะครับหรือหลักประกันว่าหลังจากนี้นะครับ จะมีการจัดตั้งมีกระบวนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์ขึ้นมานะครับและที่สำคัญก็คือจะต้องยุติการ ปิดล้อมฉนวนกาซา นะดังนั้น การสู้รบนะในฝั่งของฮามาสเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับควบคู่ไปกับ การเรียกร้องให้ ประชาคมระหว่างประเทศเนี่ย ให้ความสำคัญกับ พลเมืองที่เสียชีวิตนะโดยการ มี มาตรการนะครับกดดันอิสราเอล มากขึ้น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีโลก นะครับในศาลโลกศาลอาญาระหว่างประเทศ นะครับ พวกเนี้ยนะครับทางฮามาสก็มีความ กังวลนะฮะว่า คนจะเสียชีวิตไป เรื่อยๆนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ยังคง ไม่รับนะข้อหยุดยิงนะครับข้อเสนอหยุดยิง